รัฐบาลก็ยังไม่ดีพอ นะครับอาจจะตั้งใจทำงานแต่ยังไม่ดีพอ จึงทำให้มีการ แพร่ระบาด นะครับโคนวนมากนะครับก็ต้องมองเป็นแบบนั้น นะครับก็ ต้องวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล และก็กระทรวงสาธารณสุข นะโดยเฉพาะรัฐมนตรี นะครับส่วนก็ต้องให้กำลังใจหมอพยาบาล นะครับกันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ นะครับเพราะรายการที่วิพากษ์วิจารณ์การบริหารราชการแผ่นดินตอนนี้เหลือน้อย เห็นได้ข่าวว่าจอห์นอะไรอะ จอห์นวินยูหรืออะไรก็เห็นได้รับหมายเรียกไปแล้วโดนข้อหาดูหมิ่น นายกหรือไงนะครับดูหมิ่นเจ้าพนักงานอะไรต่างๆนะครับก็เหลือแต่ทนายเดชาที่ยังจะพอจะจัดได้เพราะนั้นใครที่เข้ามาทาง Facebook YouTube TikTok ก็แชร์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะจัดรายการได้อีกนานไหม จะได้รับหมายเรียกหมายศาลเมื่อไหร่เรายังไม่แน่ใจเพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานรัฐบาลเนี่ยมันก็มีความเสี่ยง นะครับสสเต้ก็โดนรัฐมนตรีแจ้งความจับข้อหาหมิ่นประมาทพรบคอม นะเนชั่นก็โดนแจ้งความ นะครับและสถานีโทรทัศน์ต่างๆก็โดนดำเนินคดีกันเยอะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ทนายเดชา พี่น้องต้องเข้ามาดูเยอะๆนะครับ TikTok ก็ตอนนี้125เข้ามากันเยอะๆ ให้เป็นหมื่นเป็นแสนกันไว้ นะครับนะทาง Facebook ก็เยอะๆหน่อยนะครับตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้ว 1,700 นะครับก็แชร์ไปให้ได้สัก 5,000 ก็ยังดี นะ TikTok 700 กว่าคนก็เข้ากันมาเยอะๆนะครับ ก็เล่าให้พี่น้องฟัง นะ ตอนนี้ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับตอนนี้134คนทาง TikTok นะบางคนบอกอย่าไปโทษรัฐบาลเลยอยู่กับ โทษตัวเราเนี่ยดีที่สุดนี่ทาง TikTok นะถ้าถามผมเนี่ย ผมก็เอาความเห็นของพี่น้องประชาชนมาพูดนะฮะประชาชนเขาบอกว่าการเตรียมการต่างๆของรัฐบาลนั้นดีเพียงพอหรือไม่การฉีดวัคซีนช้าไปหรือไม่ประมาทหรือไม่อันนี้เรื่องหนึ่ง ส่วนพี่น้องประชาชนก็เหมือนกันนะครับก็ต้องระมัดระวัง ถ้ารัฐบาล กาดไม่ตกรัฐมนตรีไม่ติดโควิด นะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไม่ติดโควิดเหมือนกับที่บอกกับประชาชน มันก็จะไม่มีคลัสเตอร์ทองหล่อ คลัสเตอร์สุโขทัย คลัสเตอร์โรงเรียนคลัสเตอร์อนุบาล นะคลัสเตอร์ผับคลัสเตอร์คาราโอเกะคลัสเตอร์ อะไรต่างๆสังสรรค์ งานเลี้ยงส่ง นะครับงานเลี้ยงรุ่นมันจะไม่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ว่า นายกรัฐมนตรีและกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าทุกคนอย่ากาดตกแต่ทำไมมีรัฐมนตรีติดโควิด ทำไมมีงานเลี้ยง นะทำไมมีหน้าห้องติดโควิดทำไมมีข้าราชการระดับสูงติดโควิดเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้อง นะ นำไปแก้ไขปรับปรุง นะครับผมก็ไม่ได้ด่ารัฐบาลนะครับแล้วก็ไม่ได้สาปแช่งด้วยเพียงแต่ว่า นำคอมเมนต์ต่างๆของพี่น้องประชาชนในโซเชียลมาตั้งคำถามพี่น้องว่าจริงไหมครับ นะครับจริงไหมครับ นะครับจริงไหมครับก็รัฐบาลก็ต้องนำไปแก้ไขนะครับ นะอย่างตอนนี้ปัญหาใหญ่ก็คือว่าโทรไปแล้วไม่มีคนรับสายนะครับนะเวลาเราติดโควิดเนี่ย โทรศัพท์ไปที่สายด่วนไม่มีคนรับสายอันนี้ก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องไปแก้ไข สิ่งสำคัญเนี่ยอยากให้ออกมาขอโทษประชาชน นะครับไม่ใช่ออกมาบ่น นะครับไม่ใช่ออกมาบ่นนะครับ ออกมาขอโทษประชาชนแล้วเวลาขอโทษประชาชนช่วยยกมือด้วย เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนไทย ยกมือด้วยนะครับ นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ตอนนี้ก็ 2,400 ทาง Facebook TikTok 160 แชร์ไปมันจะเป็น300 400นะครับ TikTok ฝากด้วย แล้วก็ทาง YouTube 1,000 กว่า นะครับออกมาขอโทษประชาชน นะครับ นะออกมาขอโทษประชาชน ไม่จำเป็นต้องทำผิดนะครับดูประเทศเกาหลี ดูประเทศญี่ปุ่นนะครับผู้นำประเทศไม่ได้ทำผิดนะครับก็ขอโทษประชาชนได้ เพราะฉะนั้นผู้นำประเทศไทย นะถ้าออกมาขอโทษประชาชน ไม่จำเป็นว่าท่านต้องทำผิดหรอกครับแต่ บางเรื่องท่านอาจจะทำให้ประชาชนผิดหวังประชาชนมีความรู้สึกมันไม่ทันใจ นะครับโทรศัพท์ไปแล้วศูนย์ไม่มีคนรับ แม้กระทั่ง นายกนะตามข่าวเนี่ยไม่รู้จริงเท็จยังไงบอกโทรไปแล้วก็ไม่มีคนรับสาย มันต้องขอโทษประชาชน ไม่ใช่โทษหน่วยงานไม่ใช่โทษเจ้าหน้าที่ นะครับ นะผู้นำประเทศหรือรัฐมนตรีต้องออกมาขอโทษประชาชนที่ว่า นะ การแก้ปัญหาโควิด -19 ยัง ไม่เป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวัง ต้องออกมาขอโทษ นะไม่ใช่ไปด่ากระทรวงสาธารณสุขไปด่าหมอด่าพยาบาลด่ากรุงเทพมหานครด่าไปมันก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไร เราเป็นผู้นำประเทศเราเป็นรัฐมนตรีเราต้องออกมาขอโทษประชาชนยกมือไหว้เลย ว่ากูผิดไปแล้ว กูคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้น โชคดีนะมีโทนี่นะ เนี่ยโทนี่มันออกมาแซวมาด่าเนี่ยนะครับ บอกว่า2ยี่ห้อไม่พอวัคซีนโทนี่บอกไปซื้อนู่นของรัสเซียนู่น เรียกชื่อยากๆไม่รู้เรียกว่าอะไรสปุตนิกหรืออะไรก็ไม่รู้ นะอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกนะผมก็ไม่รู้นะไปซื้อของรัสเซียไปซื้อของไฟเซอร์ไปซื้อของจอห์นสันไปซื้อของ อะไรเยอรมันอะไรก็ว่าไป นะครับ นะพอโทนี่ออกมาแซวปุ๊บเนี่ย นะออกมาแซะ นะนายกรีบดำเนินการนะครับเพราะอะไรช้ามันจะเสียหน้าไง นะก็ถือว่าสิ่งที่โทนี่พูดเนี่ย มันก็มีประโยชน์นะครับถึงแม้ โทนี่อาจจะถูกกล่าวหาจากรัฐบาลว่าเป็นพวกหนีคดี นะหลบหนีคดีเป็นนักโทษหนีคดีอะไรก็แล้วแต่แต่ผมว่า ถึงแม้เขาจะเป็นนักโทษหนีคดีนะแต่ว่า ความคิด ในการห่วงใยประเทศชาติมันก็พอมีบ้างนะในการที่มากระตุ้นรัฐบาลว่า ต้องปรับปรุงวิธีการจัดซื้อ วัคซีนใหม่นะรัฐบาลก็ทำทันทีเลยนะครับจริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแชร์ครับ นะครับช่วยกันแชร์เยอะๆนะกราบขอบพระคุณมาก ผมเองไม่ได้สนับสนุนนายโทนี่นะก็ไม่ได้ชอบนายโทนี่อะไรต่างๆแต่ผมชอบความคิดเฉยๆว่าโทนี่เนี่ยถึงแม้จะเป็นนักโทษหนีคดีนะแต่มันก็ยังมีความคิดที่ห่วงใยประเทศชาติ นะโทนี่มันอยู่ดูไบมันยังบอกเลยว่าเฮ้ย นายก น่าจะ หาซื้อวัคซีนมาเพิ่มนะยี่ห้อไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง นะแอสตราเซเนกาหรือชิโนแวคนะครับมันมีวัคซีนในโลกนี้เยอะแยะของรัสเซียของอเมริกาของอะไรต่าง ผมว่ามันก็ ถ้าเรามองส่วนดีเราไม่สนใจเรื่องการเมืองโทนี่มันก็มีประโยชน์ธนาธรมันก็มีประโยชน์ ถึงแม้จะโดนด่าว่าเป็นพวกล้มเจ้าเป็นพวกสามนิ้ว นะแต่สิ่งที่ธนาธรมันพูดเนี่ยเราลองฟังดีๆนะ เฮ้ยมันก็บอกนะครับว่าเฮ้ยรัฐบาลมันจะเสี่ยงเกินไปไหม ถ้าเราจัดซื้อจัดอะไรต่างๆเนี่ยแค่2ยี่ห้อเนี่ยถึงเวลามันหาไม่ทันทำไงแล้วสุดท้ายมันก็หาไม่ทันจุกรู นะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าน่าจะเป็นนักจัดรายการวิจารณ์การเมืองคนสุดท้ายแล้วเพราะมันจะติดคุกกันหมดแล้วสสก็จะติดคุกก็เหลือเดชายังไงช่วยแชร์ก่อนติดคุก ผมว่าธนาธรเขาก็ตั้งข้อสังเกตห่วงใยชาติบ้านเมืองถึงแม้ จะถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกชังชาติ เป็นพวกเนรคุณแผ่นดินบ้างเป็นพวกล้มเจ้าอะไรบ้างผมว่าเราอย่าเอามาปะปนนะเราดูสติปัญญาธนาธรไม่ใช่คนโง่นะธนาธรเนี่ย นะหรือบางคนเรียกว่าตีธรเนี่ยถ้ามันโง่มันคงไม่มีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน นะ ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมันคงจะไม่มีเงินมากมายถึงเกือบแสนล้าน นะครับคนโง่ที่ไหนจะมีเงินเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านไม่มี นะครับผมไม่เคยเห็นนะครับโง่โง่แล้วรวยไม่เคยนะครับ มามีแต่ฉลาดแล้วรวยนะครับ นะครับ ขอโทษนะครับลืมปิดประตูนะฮะ เพราะฉะนั้นความคิดเห็นของโทนี่กับธนาธรเนี่ยต้องฟัง นะครับ อย่าไปเอาการเมืองมาปนไปหมดสติปัญญามันก็มีเยอะธนาธรน่ะถึงแม้จะโดนกล่าวหาว่าล้มเจ้าเขาก็ปฏิเสธเลยว่าเขาไม่ได้ล้มเจ้า นะเขาไม่ได้ชังอะไรต่างๆนะฮะเพียงแต่เขาเห็นไม่ตรงกับพลเอกประยุทธ์ คุณก็ฟังความคิดเห็นเขาสิอย่าไปคิดดิอย่าไปคิดว่าวันๆเนี่ยเขาจะมากลั่นแกล้งคุณอะไรต่ออะไรจับผิดคุณ นะคุณเป็นผู้นำประเทศ หรือเป็นผู้บริหารประเทศผมหมายถึงคณะรัฐมนตรีเนี่ยคุณต้องมองอะไรที่มันเป็นในแง่บวกแง่ดีจริงไหมครับพี่น้องครับ นะฟังเขา นะครับนะฟังเขาแล้วก็เอาไปคิด นะก็เหมือนกับวัคซีนของรัสเซียนะ ยุโรปอเมริกาไม่ยอมรับเพราะอะไรเพราะเหตุผลทางการเมืองแต่วัคซีนรัสเซียเป็นไงโอ้โหประสิทธิภาพสูง ผมติดตามข่าวต่างประเทศเนี่ยจากหลายๆช่องเนี่ยเขาบอกวัคซีนของรัสเซียเนี่ยอาจจะป้องกัน โควิดได้เพียงเข็มเดียว 97% เห็นบอกเดือนกันยาเนี่ย ภูมิคุ้มกันหมู่ของรัสเซียเนี่ยจะสบายมากแล้วก็จะเป็นประเทศถัดไป จากอังกฤษ จากอิสราเอลแล้วก็มารัสเซียว่าทุกคนอาจจะไม่ต้องสวม แมสหรือหน้ากากอีกต่อไป นะครับ แต่ปรากฏยุโรปบอกอะไรไม่ยอมรับ นะเพราะอะไรเพราะเหตุผลทางการเมืองแต่เราต้องดูว่าปูตินนักวิทยาศาสตร์เก่งๆเขาก็เยอะแยะ เราต้องแยกแล้วอย่าไปเอาการเมืองมา ไม่ใช่ว่าธนาธรโทนี่เห็นต่าง แม่งพูดอะไรกูไม่ฟังนะ ทั้งๆที่บางทีนะฝ่ายรัฐบาลกูก็ไม่ได้มีสติปัญญาเพียงพอขนาดนั้น อาจจะมีสติปัญญาเยอะแต่อาจจะ ฉลาดไม่พอก็ฟังไว้บ้าง พี่น้องคิดเหมือนผมไหมล่ะผมเองเนี่ยผมก็เข้าใจพลเอกประยุทธ์นะครับว่าเป็นคนรักชาติรักแผ่นดิน นะแต่อย่าไปรักชาติจนน้ำลายยืดแล้วกัน หลายคนก็รักชาติจนน้ำลายไหล เป็นรัฐมนตรีปี2ปีหนี้หายไปหมื่นล้านอันนี้เขาเรียกว่ารักชาติจนน้ำลายไหลว่าแล้วก็จุกรูนะครับจุกรูนะครับ TikTok 200 แชร์หน่อยครับ นะกราบพี่น้องนะครับ กราบเท้าเลยตอนนี้200เนี่ยก็แชร์ไปให้มัน400 หรือ500 TikTok ตอนนี้ก็จะ 4,000 แล้ว